สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นหยังบ่นี่จ้า วันนี้มื้อนี้เอาความสวยงามมาฝากเด้อจ้าเด้ออัน แพทกับแฟนไปซื้อของกลับมาลูกๆยังบ่ทันได้ตื่นดอกจ้ะพากันไปซื้อของสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินมื้อนี้แพทว่าสิเฮ็ดทอดหมูทอดไก่แล้วก็ หุงข้าวจ้ามันมันบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวจ้ะเพราะเราบ่มีอุปกรณ์เนาะ แต่ว่าทางผ่านก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นความสวยความงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ดอกเฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษนี่เอง มันงามเด้ นี่ต้นอะไรไม่รู้ขอยืมหน้าบ้านหน่อยด้วยจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ้าเซ็ตแล้วบิลละ เด่นกัน ได้รูปดีบ่น้อพอข่อย
Passer også med dine.
เยะเยะ บ่พอดินกลางเถอะ งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยาวไปฮอดเพิ่นเพิ่นปลูกไว้ได้งามคักนี่จ้ะ สวยงามจริงๆเลยนี่ ป๊าดดอกกระดาษ อันนี้แพทว่าสิพามาเก็บอันนี้แพทสิพาไปเก็บกฐินเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแพทใกล้สิได้กลับแล้ว เก็บไปก่อนเก็บไปแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะมันมันเพื่อเวลาเวลาเฮากลับมันสิได้บ่ฉุกละหุกน่ะนะจ้ะ โอ้อันนี้คือ อันนี้คือเฒ่าแล้ว
Og gammel, hva'?
เฒ่าแล้วยะ หลายหลายสีผสมกันก็งามเบิ่งมุมนั่นเด้อพี่น้องกล้วย กล้วยแพทก็รอจังหวะที่แพทอ่าที่แพทพ้อ
Bananer, hva'?
ยะ นี่จ้ะพี่น้องกล้วยแพทก็รอจังหวะ <laughs> พอพ่อใหญ่เราเห็นขี้โก นี่พี่น้องรอจังหวะแบบว่าให้พ่อเจ้าของเพิ่นเนาะมื้อนั้นก็พ่อลืมคุยกับเพิ่นไว้ หวังว่าก่อนแพทเมื่อนี่สิเจอเพิ่นเด้อจ้ะแพทสิขอซื้อใบไปฝากกันพี่ฝากน้องอยู่เดนมาร์กเนาะไปฝากเขาเจ้าแบบว่า ถ่ายรูปกับกล้วยนะ นางตานี่ <laughs> นางตานี่พี่น้องจ๋านั่นล่ะจ้ะไปเดี๋ยวสิพาไปเก็บกฐินกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อวานนี่ม่วนคักม่วนแน่พากันม่วนแบบว่าอันสะบักสะบอมกับลูกกับเต้ากับครอบครัวเนาะมันก็ม่วนคักจ้ะพี่น้องจ๋าแบบว่าพากันขึ้นเขาแบบอู้ยไปเที่ยวทะเลก็งามแบบว่ามีความสุขกับครอบครัวจ้ะพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาไปเก็บกฐินเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องกฐินอันก็แพทย์สิว่าเก็บได้เด้อนี่ห้อยเพื่อเจ้าตัดถิ่มไหมจ้ะเพิ่นบ่ได้กินบ่ได้ใส่เด้อมันขึ้นอยู่ในที่แบบว่าที่โล่งที่ว่างเปล่าจ้ะนี่ เฮาก็มาเก็บกันเลยนะพี่น้องแพทย์สิเก็บกฐิน ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องอันว่าให้แพทย์มาเที่ยวมันมันเฮาเห็นจังซี่เฮาก็ต้องเก็บล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าก็เที่ยวนำแล้วก็พาพี่น้องเก็บเก็บผักนำเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วย แนวใดที่เฮาเอาได้ก็เอาพี่น้องเพราะว่าของเพิ่นบ่เอาอยู่แล้วนั่นจ้ะเพชรเห็นห้อยเพิ่นตัดถิ่มนำแต่ว่าแปลกแกะแพะคืออันแพะคือบ่กินเฮ้พี่น้องฮะถ้าเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยให้ลูกหลานขอเก็บกฐินแหน่เด้อบ่ได้มา ลบ
Hvad hedder den, hva'?
เดียมเห็นแล้วกฐินที่ไทยมันยแคนฟินเดเห็นแล้วพออิงลิชได้อะแฟนแฟนเราถามว่าซื้อหยังแฟนเลยว่าซื้อกฐินยอดมีแต่ยอดงามๆเด้อพี่น้องอันอ่อนก็มีอันแก่ก็มีจ้ะเก็บไปฝากพี่จอยนะฝากแม่พรฝากแม่พรนำนี่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งเร็วมาเบิ่งน้ำกันเร็วพี่น้องเห็นหยังบ่ <laughs> ต้นนี้มันกำลังสิเริ่มแก่เริ่มอ่อนต้องเอาแก่ๆแล้วเอาแก่ๆเลยเนาะอืมเก็บเลยแล้วเขาเจ้าบ่กินอยู่แล้วแม่พี่น้องเห็นห้อยเพิ่นตัดถิ่มอีกต่างหากก็เลยคุยกับแฟนว่าสงสัยเฮาสิเก็บได้อยู่มั้งและอีกอย่างหนึ่งมันขึ้นอยู่ในที่แบบที่โล่งที่ว่างเปล่าอันนี้มันเป็นตู้อีหยังของเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยเป็นซ่องอีหยังดอกต้นนี้แก่บ่ทันเต็มทีแล้วจ้ะแพทบ่เอาเด้อมันมันเอาได้คือเก่าละเอาไปให้พี่จอยแล้วเหล่าใส่ป่น
Ah, nieuw, hè?
โอ้พี่น้องแน่นแห้งเก็บบ่ได้เอาอ่อนๆไปกินกับตำบักหุ่งอ่อนๆนี่โอ้ยหอมคักมันก็กฐินเฮานี่เองพี่น้องเอ้ยมันก็กฐินดีๆบ้านเฮานี่แหละจ้าหลายหลายแพทขับรถไปทางใดก็เห็นมีแต่ต้นนี้เด้อพี่น้องเด้อหลายคือกันแต่ว่าลางเทื่อมันมันมันอยู่ในจุดที่แบบว่าเฮาเฮาบ่สามารถสิหยุดถ่ายหรือว่าหยุดเก็บได้อะจ้ะอยู่ในทางเดินทางด่วนเนาะมาเก็บหลายคักเนี่ยแก่ถิ่มเบิดแล้วพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวพอกำเด่นแด่
Ja.
ที่แก่ถิ่มแล้วก็มีพี่น้องจ๋าหลายหลายหุ่นพี่น้องเก็ตฟิล์มที่เดมวีสเดมเดแม่เสได้อะหลายคักหลายแน่เต็มอยู่บ่แม่นว่าหน่อยๆเด้อพี่น้องจ๋าที่เพิ่นแก่แล้วก็ให้เพิ่น
Mm.
ขออนุญาตนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้ ขออนุญาตอันพาพี่น้องเก็บผักเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยผุ่นไปเอางาผุ่นให้จะได้สิไปเอาได้ฮะเดินได้เดี๋ยวไม้ฟอด
Ja.
ว่าเด่นแค่ยายคำได้วะ
Mm.
โหวะ โหโห เฮ้ยทางผีแห่งงามพี่น้องอากลากอยู่นะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง คุณน่ะอุ้ยต้นนั้นน่ะงามคักงามแน่เนาะ ได้ของไปฝากหมู่ฝากพวกแล้วนี่เนี่ยแกะเม็ดแล้วใส่ใส่ส่งไอ้ใส่ตู้เย็นไว้ก็กินได้โดนเด้อจ้ะเด้อ แกะเม็ดเพิ่นไว้อะนะ นั่งใบตองเดี๋ยวสิ ให้โอลิเวอร์พาขับล่อนแบบว่า ไป ไปหม่องใดที่เขาเจ้าเจ้าของเพิ่นอยู่น่ะแหมหม่องใกล้ๆบ้านแพทย์นี่ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นมาจ้ะสิขอซื้อเพราะว่า ใบตองมันเป็นฟาร์มของเพิ่นเนาะมันบ่ได้ขึ้นเองที่แนวนี้จ้ะ ตัวนี้มันขึ้นเองเฮาก็เก็บได้อยู่ ตัวใดที่มันเป็นเงินเป็นทองเพิ่นเฮาก็ บ่กล้าเอาล่ะจ้ะ ถึงเพิ่นสิอันตัดถิ่มก็สร้างแต่เฮาก็ขอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอก่อนจ้ะ ไปคุยกับเจ้าของเพิ่นก่อนว่าฉันขอซื้อได้บ่ ถ้าเพิ่นว่าโอ๊ยเอาไปโหลดก็เฮาก็สิได้เอา ถ้าเพิ่นสิขายเฮาก็สิซื้อ เรื่องของเรื่องอะจ้ะ Jeg skat, jeg pukker mange, fordi jeg de døjer til piperen også.
Ja, det kan jeg forstå.
Ja.
Men øhm,
Hvordan? Der, jeg vil gerne komme ind der.
kan man godt tage. Ja.
Jeg på, ja. Men du, du bare står der, vi har ikke komme.
Ja. Ja.
ย่านแฟนแพทย์แล้วหล่มบ่ให้เขามานำ มาได้แล้วมาได้แล้ว พ่อแม่พี่น้องงามคักนี่เบิ่งเด้อเก็ด นี่อัวรัวครับ เอาจอก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเก็บผักกะเสกน้ำแพทย์เด้อจ้ะเด้อ แปลกอันต้น ไอ้แพะเพิ่นก็บ่กิน แพะทำไมไม่กิน แพะ ปกติกระถินเขาเจ้าก็กินอยู่นะแพะ แพะย่างทานดูดูเลยนะ แพทฟ้าวเว้าลัดเพิ่นว่าอันฉันเก็บไปหลายฉันเก็บไปเพื่อจอยกับพี่พรเด้อเออฉันหูอยู่ฉันหูอยู่ว่าซั่น <laughs> ฉันเข้าใจอยู่เธอเว้าเพิ่นว่าใช่ดิว่านั่นว้าย งาหาขอโทษขออภัย ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวแพทแพทว่างๆแพทสินั่งแกะไว้เลยได้นี่ สิแกะแกะใส่ถุงไปเลยนะแม่พี่น้องจ๋าเนาะมัน ค่อย
Der er også lidt reklame for Danish Crown, hva'?
ฮะ
Danish Crown.
เอาโอ้ถุงหมองแพทเฮ็ดงานมาหอดพี่แพทเอาใส่ของมา <laughs> Yeah so Esben han vil gøre
Ja.
<laughs> นี่พ่อแม่พี่น้องมีแต่ฝักอวบๆเบิ่งเพิ่นแก่ถิ่มเบิ่เสียดายเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็เพิ่นก็สิล่นอยู่นี่แหละอันแก่เพิ่นน่ะ ก็สิล่น เป็นเสือเป็นแนวอยู่นี่แหละ
Hvor mange kilo nu, hva'?
แก่จ้ะ Jeg ved ikke, men, men jeg tager ikke det hele med. Jeg tager bare ind i det.
Ah. Ah, okay.
Jeg gør sådan.
Nå, tager den ud.
Ja.
Ja.
Så er det nemmere.
Ja.
Har plads også til de andre ting, ikke?
Mm.
Fordi jeg vil have også bananbrød, men
Ja.
genfinde det ej, snart med dem.
Ja.
Men tager ikke så meget med, kun lidt. Tager den gamle plante i vores have, hva'? Den der.
Ja.
Bare tager skat. Ja.
Ja.
Ja. แพทว่าเอาเอาอันแก่ๆมันไปเด้อไปไป คล้ายๆว่าไปปลูกกันไหมพี่น้อง ปลูกอยู่บ้านเฮา เอาไปก่อน เม็ดแก่ไปปลูกไปฝาก พ่อแม่พี่น้องอันที่ อยู่เดนมาร์กที่เพิ่นมี มีเหวมีหยังเห็นไหมจ๊ะมีมี สวนครัวสวนหยังเนาะ เอานี่จักหน่อยก็พอแล้วล่ะ Snart færdig, ja.
Mm.
Snart nok.
Og bare selv sulten.
Ja. อย่าลูกหิวข้าวพี่น้อง เมื่อกี้นี่อยู่ดีๆกับโทรศัพท์แบตดับไปซื่อๆพี่น้องมันร้อนหลายแล้วมันมันมันดับไปเองเลยนี่นี่แพทมามานี่เปิดแอร์ใส่ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องแพทละอยากได้แฮง มันเอาจังใดได้เนี่ยฮะ มันอ่อนอ่อนไหม
Det er oliven, den der, ja.
เย่อันอันนี้ต้นต้นบะกอกเด้อจ้ะเด้อนี่เต็มไปเบิดเลยเลยจ้ะแต่ว่าจุดประสงค์แพทบ่ได้ว่าบะกอกเด้อแพทสิเอา ผักกระเสก มันแก่หรือมันอ่อนน่ะที่รัก Skal jeg på sådan, hva'?
Ja, for, for.
เออ อยากได้อ่อนๆนำแก่ๆพอแล้วจ้ะ แก่ๆพอแล้ว เอาอ่อนๆไปกินกับ ส้มบักหุ่งโอ้ย บ่แดนแคนไว้
Oh, Delfino.
เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง ได้ซ้ำนี่บ่เป็นหยังซ้ำนี่ก็เมื่อกี้เฮาก็ได้เก็บหลายอยู่เนาะซ้ำนี่ก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าคลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อโทรศัพท์บ่เป็นใจมันร้อนจ้ะเพราะพื้นผักกะเสกพุ่นน่ะเต็มอยู่เด้ทางนี้ก็แม่นแต่ว่าอันนี้มันมันอยู่ติดริมรั้วเพิ่นเด้อจ้ะเด้อแม่นเบิดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า น่ะเต็มไปเบิดเลยจ้ะนั่น เห็นบ่พุ่นน่ะแต่ว่าที่แพทย์เก็บน่ะแพทย์เก็บหั่นแพทย์เก็บริมนั่น เก็บริมที่ว่ามันขึ้นแบบคล้ายๆว่ามันขึ้นบ่ได้อยู่นำอาจสิอยู่ในที่เพิ่นแต่ว่ามันก็สิแพทย์คิดว่ามันก็สิเก็บได้ล่ะจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นก็ตัดถึงตัดถิ่มเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า